เราอยู่กับเพื่อนท็อปและลูกของเขานะครับ โอริวทักทายประชาชนหน่อย แล้วป่านจะไปลง YouTube
คือใคร
สวัสดีหน่อยสวัสดี
สวัสดีครับ ต้องจองตรงไหนอะครับ
ดี เออมึงเป็นคนเข้าใจแก่นอะไรดีว่ะเจ๋งว่ะ
ไป
Good shot good shot
ขึ้นมาแกว่งขึ้นมาปุ๊บลงมองไม้
ลูกแรกของเพื่อนอาร์ต
ต้องมาประมาณนี้ประมาณนี้โอเค ต้องไปโอเคไปครับ โอเค
Good
ดีโดนนี่ถือว่าดีแล้ว
สวัสดีครับ
นี่เรามาดูโปรโชคนะครับ
อันนี้คือกล้องอะไรครับออสโม
Insta 360นี่ การเรียนรู้ที่ดีก็คือจากคนต้นแบบนะครับ เราจำภาพจากโค้ชโชคก่อน โค้ชโชคอย่างเท่อะแบบตีแล้วแบบแม่งมีออร่า สบายสบาย ตีดูแล้วแบบตีทั้งวันอะตีเป็นหมื่นลูกก็ไม่ปวดอะไรเนี่ยดูแล้ว เนี่ย นี่มาดูท่าที่ถูกต้องจากโปรท็อปนะครับ นี่ถ้าไม่ติดว่ามีครอบครัวนี้เป็น เหรียญทองระดับโลกกันนะเพื่อนป่าน
ก็เรียกว่า
พอดีต้อง เลี้ยงลูกซะก่อน
หยุดเลี้ยงลูกนะครับหยุดเลี้ยงลูก
อ่ะจากใจคนที่ห่างไกลวงการกอล์ฟเลยนะ เอาจริงๆมันรู้สึกดีนะมันเพลินๆอ่ะ
เพลิน
มันก็ได้สมาธิ
มันทำให้แบบ มีสติด้วย
คือป่านนะเล่นไม่ได้หวังเอา การดับทางกีฬาอยู่แล้วนะแต่รู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่ได้สมาธิดีอยู่กับตัวเอง แล้วก็ ทำเรื่องเดิมซ้ำๆถ้าวอกแวกนิดหน่อยอย่างเงี้ยถ้ามันจะไม่เหมือนเดิมเลยถือว่าดีเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวชี้วัด ที่ว่าเราสงบพอหรือเปล่า
อ่าใช่
โอเรียวตีกอล์ฟสนุกไหม
สนุก
สนุก ตีพร้อมอาปานเลย สนุกดีเดี๋ยวอีกหน่อยเรียกว่าโปรป่านได้เลยครับ
อันนี้
ตีวันแรกก็ขิงเลย เย
เอ้
้
ยเก่งนี่หว่าตีโดนเยี่ยม
เฮ้ยไม่เร็วไม่เร็ว
ไม่เร็ว อ่ะทีนี้เดี๋ยวป้าลองจับ เอาวางลงวางยืนแล้วเป็นอย่างนี้เรายืนอย่างนี้ก่อนแล้วก็สูบไปข้างหลัง ดูป้าแล้วให้มันแขนมันห้อยนะอย่าเพิ่งตีนะ ให้แขนห้อย
เหมือนเล่นสเก็ตเลยอ่ะ
เออ ดูดิป้าทำเด็กน้อยผมจับ
นี่ก็เป็นการตีครั้งแรกของโอริวนะครับ
เขาเรียกว่าเป็น baseball grip จับอย่างนี้ก็ได้ครับ
<laughs> นี่ให้พ่อท็อปสอนนะ
นี่นะอย่างนี้นะ จับอย่างนี้มือซ้ายจับ อย่างนี้มือขวาเราจดก่อน เราจดเราเท้าชิดก่อนเราเท้าชิดกันก่อน
อายุจำได้ อายุจำได้ว่าอายุต้องการขา
แล้วเดี๋ยวเราวัดระยะใช่ไหม
มีของมาส่ง ตอนนี้ทีมงานกำลังแก้ปัญหาอยู่นะครับ ติด กันสาดบ้าน แต่ดีว่าเครื่องมันปรับลงได้นะ น้องก็คือ เลื่อย สายพานนะครับแบนซอ คำว่าเลื่อยสายพานก็คือนี่ ตัวเลื่อยเนี่ยมันเป็นใบยาวอย่างนี้เลย นี้ ถึงข้างล่าง นี่เลยเรียกว่าเลื่อยสายพาน แล้วก็เอาไม้เข้าไปฟาบฟาบฟาบ คือเนี่ยเป็นตัวพระเอกเลยนะสำหรับงานแกะไม้แบบที่ป่านทำอ่ะการขึ้นโครงตอนแรกอ่ะ ใช้พลังงานเยอะมากเหนื่อย ถ้าใครใช้เลื่อยมือจะเหนื่อยมาก แต่ความเร็วอ่ะป่านว่าพอๆกันเลื่อยมือมันก็เร็วแต่แค่เลื่อยมือมันเหนื่อย แต่ถ้าทำชิ้น2ชิ้นจะไม่ค่อยรู้สึกแต่อย่างป่านอย่างเงี้ยเวลาแกะที ก็เอามาตัดเลย5ชิ้น10ชิ้นอันนี้จะช่วยทุ่นแรงเยอะ ซึ่งเราได้เครื่องนี้มาจากไทยวูดเกียร์นะครับอยู่นครปฐม เจ้าของเขาชื่อพิยุทธ ก็มีเครื่องมือ ไม้อีกมากมายโต๊ะวงเดือนที่เป็นระดับโปรเครื่องใสชิดระบบดูดฝุ่นอะไรที่เป็นเครื่องจักรหนักเกี่ยวกับไม้เนี่ยพี่ยุทธมีค่อนข้างครบครัน แล้ว จริงๆราคามันก็ถือว่าสูงกว่าท้องตลาดแต่ถ้าใคร ใช้เครื่องมือช่างบ่อยๆจะเข้าใจว่า ของคุณภาพเนี่ย มันอาจจะดูราคาสูงจริงแต่ว่าการมาเทนแนนน่ะมันต่ำเรียกได้ว่ามันทนน่ะ ฉะนั้นบางทีมันจ่ายแล้วจบกว่า